อ s a ah uh. s a l a ุ u a l a i k u m warahmatullah wabarakatuh เปรียบเทียบบะญีฮาชิมกับบัญญัติอุบายตอนที่ห้านะครับวันนี้ก็จะขอนําเสนอเรื่องของความสําคัญของการละหมาดหรือการนามาสนะครับซึ่งภาษาเราก็เรียกว่าสอลาตซึ่งเราเห็นได้ว่าเราจะได้ยินบรรดานักวิชาการ ได้กล่าวอยู่เสมอถึงฮะดิษบทนี้ที่ท่านนาบีม,มุฮัมมัดสุลโลโลล์สัลลัมได้กล่าวว่าสลลูกามารอไอตุมูนีอุซัลลีพวกท่านทั้งหลายจงนามาสหรือละหมาดเหมือนที่ฉันนามาสกา็ฮะดิษบทนี้บันทึกอยู่ในไซเฮอิบนีฮิบบานฮะดิษที่1658แล้วก็ท่านอัสซิยุตี ก็บันทึกไว้ในยามุสซอกีร์ฮะดิษที่893ซึ่งทั้งเชคอัลบานีและเชคชูเอฟก็กล่าวว่าเป็นฮะดิษที่ซอฮียะทั้ทงคู่นะครับคว <c oughs> <c oughs> ามสำคัญของการละหมาดนะครับท่านนบบมุล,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 ลัมฮัมหมัดสุลต่านเล่าวว่า ินอาวัลมาจะฮา س บุบิฮิลอับดุยุมลกิยามะมินอะมัลิฮิสลาตุฟอินสลุฮัต์ ف ق ฟลา ل ح ة و أ ن ج ا ح ه و إ ن ف س ا د ا ت ف ق د ق خ ا ب ا و ق خ ا س สิ่งแรกที่บ่าวจะถูกสอบสวนในวันเกียรติจะอามันการการะทำของเขาก็คือการละหมาดใช่ไหมครับดังนั้นหากนะมาดเขาดีเขายอมได้รับชัยชนะและประสบความสำเร็จ และหากนามาดเขาบกพร่องเขาย่อมสิ้นหวังและขาดทุนก็บันทึกอยู่ในหนังสือสุนันเตมีสี่ฮดิสที่4,000 4เอ่อโทษฮัดดิษที่ 4, 000, 4 000, ฮาฮาี่4นะครับอ่าเราจบไปถึงเรื่องว่าฮะดิษที่สำคัญที่สุดที่ท่านนบีสั่งพวกเราก็คือซ่อลูกมาลรอไอตุมงซอลูกมารอไอตุมุนีอุอลีจงนมาด เหมือนที่เห็นฉันนมาศคือพยายามทำนมาศให้เหมือนกับท่านนาบีมากที่สุดโดยใช้คําว่าซ่อนลุกครับเอาเรามาดูกันว่าระหว่างการนมาศของบบนีฮาชิมหัวหน้าของอัลลูเบสอะเลมุสลามคือท่านอิมามบัลีกับบบนีอุมัยยะผู้ที่ก่อตั้งราชวงศ์อุมัยยะขึ้นมาคือมุสลยยะว่าสองคนนี้เขาละหมาดเหมือนนบีกันอย่างไรครับอ่ะเรามาดูกันก่อนอิสม,า,มานอุละฮิมการนมาดของท่านอาลี ซึ่งฮะด,ดิษบทนี้บันทึกอยู่ในซาฮีบุคอรีและมุสลิมนะครับมมตอริฟมมตอริฟนะครับขอเปดิดต่อประตักเพื่อให้คนอ่านอ่านได้ง่ายกว่ามมตอริฟบินอับดุลลอห์เล่าว่าฉันได้ทำละหมาดจมาต์อยู่ข้างหลังท่านอลีมีฉันกับอิมรอนบินฮุซอยเป็นมะมุมคือเป็นผู้ทาเป็นผู้ที่ทำตามอิหมะปรากฏว่าเมื่อท่านลีจะสุยุทท่านก็ยกมือตักบีรเมื่อท่านเงยศีรษะขึ้นมานั่ง ท่านก็ยกมือขึ้นตักบีรแล้วเมื่อท่านจะลุกขึ้นจากรอกัดจากสอรอกัดท่านก็ยกมือขึ้นตักบีรเมื่อท่านาลีทำนำมาเศเสร็จอิมรอนบินฮุซอยได้จับมือฉันและเขากล่าวว่า,วาก็ซักซักกอรณนีฮาซาซลาตาม uh ism, ัมหัมัดดินสลลอยะอาลีอะสลัมชายคนนี้อิหมัมนนมัดคนนี้คือมาถึงท่านาลีเนี่ยได้ทําให้ฉันนึกถึงการนมาศของท่านอบีมุฮัมมัดสลลอยะอาลีอัสลัม อีก,อร,าอกอรายงานหนึ่งเขากล่าวว่าละก็ซั่งลาบินาสัลาตอมุฮัมมัดีนสโลไล้วะอาลีุสัลลัมแน่แท้อาลีได้นำนำมาดพวกเราด้วยการนำนมาดด้วยการนำนำมาดของท่านอบีมุฮัมมัดสโลไล้วะอาลีซึ่งฮะด,ดิษวันนี้บันทึกอยู่ในโซยิบุคอรีฮะด,ดิษที่786 786เลยนะครับมาชาอัลลอฮจ็ดแเป็นรหัสของบิสมิลลาห์และในซอฮีห์มุสลิมบันทึกอยู่ในฮะด,ดิษที่393เกขีดสา ครับอีกรายงานหนึ่งอิมรอนบินหุซอยนะครับบอกเราว่าไม่ถึงบอกใครบอกผู้ที่เป็นมะมุมกับบอกกับมุตอร,ริฟว่าตอนที่ท่านอ里ละหมาดเสร็จที่เขาเป็นมะมุมก็ซักกรณีฮาซาซลาตมุัฮัมมัดิดแท้จริงอลีได้ทําให้ฉันนึกถึงการละหมาดของท่านนบบม,มุฮัมขมัดอีกรายงานหนึ่งอิมรอนบินหุซอยบอกเราว่าก็ละก็ซอลาบินาซาลาตมุัฮัมมัดินสุลเลาอลัยแท้จริงอลีได้นำละหมาดเรา ด้วยวิธีนมาดของท่านอบีมุฮโมหัมหมัดสโลลิวาลีนะครับมุตอาริฟเล่าอีกว่าม hm ีรายงานฮะดิษอ ah. ื่นจากตำราเล่มอีกว่าซอลไลตุอานาวะอิมรอนขัลฟะอียิบเนี่บีตอลิบฟะกาน์อิซาซัจดะกับบาระอิซารอฟะกับบาระอิซานะฮะดามินะรักะตัยกับบาระฉันกับอิมรอนบินฮุซอยได้ทำนมาดตามหลังท่านอลีเมื่อเขาจะสุ้หยุด เมื่อเขาจะกราบเขาก็ยกมือตักบีรอัลลอฮฺแหวกบัรเมื่อเขาเงยขึ้นมาครับเขาก็ยกมือตักบีรอัลลอฮฺอักบัรเมื่อเขาจะลุกขึ้นจากรอกัดที่สองเขาก็ยกมือขึ้นตักบีรอัลลอฮฺอักบัรครับฟะลัมมันซารฟนาอัลกุสอิมรอนุบนุลฮุซัยบียะดีฟะกอลเมื่อเราได้นมาเสร็จทำนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นมะุมตามหลังท่านอาลี อิมรอนบินฮุซอยได้จับมือฉันคือจับมือมุต้นริฟแล้วเขากล่าวว่าชายคนนี้หมายถึงท่านอลีเนี่ยได้นำนำมาดพวกเราเหมือนกนนารนมาดของท่านมบดีมขมัตสุลลอร่อยวะอัลสลัมดูนะครับแล้วก็ซัลลาแล้วก็ซัลลาบินาฮาซามิสลา,สลาสัสลลาติมุฮัมมัดินสุลลอร่อยวะอัลสลัมแปลไทยง่ายว่าอิหม่ามนำนำมาดคนนี้คือท่านอลีเนี่ย ได้นำนำมาดพวกเรามิสลาซซลาติมุฮัมมัดินเหมือนการนมาดของท่านนบีมุฮัมมัดสโลลอยวาฮิบอัลสลัมซึ่งฮะดีษนี้บันทึกอยู่ในหนังสือมุสนัดอหมัดนะครับฉบับตัวทานโดยเชคอาร์นาอูตีก่าว่าซอเฮียอัลาชาร์ติชัยคอยฮะดีษนี้ซอเฮียบนเงื่อนไขของบุคคลีมุสลิมแล้วก็มุสนัดอหมัดฉบับตัวทานโดยเชคอหมัดชาเกตก,ก็วิจารณ์สายงานนี้ว่าซอฮียอัลาชาร์ติชัยคอยฮะดีษนี้ซอเฮียบนเงื่อนไขของบุคคลีและมุสลิมนะครับ ประเด็นนั้นอยากให้พี่น้องได้ดูตรงนี้อีกครั้งนะครับท่านอลีได้นำละหมาดพวกเราแล้วก็ซลลาบินาฮาซามิสลาซอล่าติมุฮัมมัดินท่านอลีได้นำละหมาดพวกเราเหมือนการละหมาดของท่านนบ,บีมุฮัมมัดนะครับแล้วกลับมาดูกันนะครับท่านนบ,บีมุฮัมมัดสโลลัยสลัมเก่าเลยกับเราท่านบอกว่าคำน,นี้ครับซลู กามารอไอตุมูนีอุซัลีพวกท่านจงนมาศเหมือนที่เห็นฉันนมาศมุตาริฟกับอิมรอนบินฮุซอยยืนยันว่าการนมาศของท่านอลีนั้นทำไมครับดูอีกครั้งหนึ่งบอกว่าล้วกซซัลลาบินาฮาจามิสลาสลาติมุฮัมมัดินสุลลัยออาลีโดยแน่แท้ชายคนนี้หมือถึงท่านลีได้นำนมาศพวกเราเหมือนการนมาศของท่านอบดีมมอัมมัด สลโลล้อยะอาหริสแลมเพราะฉะนั้นการนมาดของท่านอาลีนะครับได้ทําเหมือนท่านนบีม,ม,มุสล,ลยิัลมทุกอย่างเลยประเด็นที่สําคัญคือเมื่อจะเมื่อจ้ารูก,กัว,ก,วก,ก,ก,นะก,ก,ก็ยกมือตักเบียร بر, เงยขึ้นมาจากรูกัวก็ยกมือตักเบียร بر, นะครับพอพอก่อนจะสุดหยุดก็ตักยกมือตักเบียรอัลลอฮฺอักบัตรเงยขึ้นจากการสุดหยุดก็ตักยกมือตักเบียรอัลลอฮฺอักบัตรนะครับนี้เรามาดูกัน เมื่อเราเห็นแล้วนะครับอีกรายงานหนึ่งของท่านอิมรอนบินฮุซอยบอกเราว่าบอกมะมูมที่อยู่ในในซอฟว่ามาซอ่งให้ตุมซุ่ินเอากอลลมุนซูกาซาวกาซาอัชบะฮะบิษสลาติรองรศุลิละสัลลัลัยวะอัลสลามมินสลาตมินมินฮัซิสลาติยะนฮิสลาตอาลียินรอติยัลอตอัลาฮุอิมรอนบินฮุซอยซึ่งเป็นซอฟบ้าเหมือนกันเคยนมาตามหลังท่านอบีิมุฮัมมัด เขาบอกกับมะมูมในจะมัดที่เป็นมะมูมของท่านอลีว่าฉันไม่เคยทำละหมาดแบบนี้มานานแล้วท่านผู้ชมลองคิดหมายความว่าไงไม่เคยละหมาดแบบนี้มานานแล้วในขณะที่ซอบ้านคนนี้ไปละหมาดจะมัดประจําหรือเขากล่าวเช่นนี้เช่นนั้นเช่นนี้มันช่างเหมือนการละหมาดของท่านอัสลอร์อสโลโล้อยอาาอิสลามจากการละหมาดนี้หมายถึงการละหมาดของใครครับของท่านอลี บันทึกอยู่ในหนังสือมุสตัดอามัดฮะดิษที่19873เช็คอัรนโนอูตีกล่าวว่าสอฮเฮนะครับอ่ะดังนั้นเมื่อเราพิสูจน์ไปแล้วว่าทำไมครับฮาซามิสลาสลาติมฮขมัดชายคนนี้ละหมาดเหมือนกับท่านอบีดุฮัีมมัดนะครับแล้วเรามาดูกันว่าการละหมาดของมูอยะเป็นอย่างไรจากบันีอุมัยยะนะครับเรามาดูกันว่าแม้กระทั่งเรื่องละหมาดเนี่ยเราจะตามใครแล้วเราไม่ต้องมาบอกว่าเขาสองคนก็เป็น ซาฮาบะเหมือนกันเขาอิชติฮัดในการต่อสู้กันแล้วเอาแค่เรื่องละหมาดก่อนว่าถ้าจะรักษาศาสนาเนี่ยเรื่องละหมาดเนี่ยท่าน阿里ละหมาดเมื่อกี้นะผมพิสูจ<嚟>น์ไปแล้วนะครับว in ่าท่าน阿里ละหมาดเหมือนกับท่านรอซูลอซลร้อยอาหริสลามร้อยเต็มร้อยคือเหมือนกันเป๊ะทีนี้มาดูบันทึกมามีบันทึกว่าอันนะมูอาวเยะกอดิมกอดิมันมัดีนะฟาซัลลาบิฮิมวะลัมยับกระาะบิสมิลาอเราะห์มานิรเราะฮีมวะลัมยุกคบบิรอิซากอฟดะวะอิซาราฟะห์ มูอาวิยหลังจากที่เขาได้เป็นผู้ปกคอรองจากอิสลามแล้วนะครับมูอาวิยก็เข้ามาที่นครมาดีนะเขาเป็นผู้ปกคอรองจากอิสลามเข้ามาที่นะั่นเขาได้นำละหมาดพวกเขาคือนำลรหมาดคนที่อยู่ในมัสยิดนบวีวีได้นำละหมาดคนที่นั่นไม่ว่าจะเป็นชาวอันซอรหรือชาวมุฮัจิรินก็ตามลำยักกะรอบิสมิลลาฮิราะห์มานิรฮีมเขาไม่อ่านบิสมิลลาฮิราะห์มานิรฮีมเมื่อเริ่มต้นนมาท เพราะว่าเป็นสมรรถฮานอหิมเป็นอายัดแรกของซูเราะห์ฟาติฮะห์วะลัมยุกับบิรอิซาคอฟะดอวะอิซารอฟาเขาไม่ยกมือตักบีรกล่าวอัลลอฮุอักบัรเมื่อเขาจะรุกัวโค้งและหลังจากการเงินศีรษะขึ้นเขาก็ไม่ตักบีรฟานาดฟานาดาฟานาดาฮุลมูฮาจิรุนฮีนะสัลลัมะวัลอันซอรเมื่อมัวิยะห์ให้สลามนมาเสร็จนะครับชาวมูฮาจิริและชาวอันซอรได้เคยนมากับท right? <Over zug> ่านนบีม <assador> ุฮัมมัด ได้เคยนมากับท่านอาลีบ้างก็ตะโกนโวยภาษาไทยฟานาดาฮูก็โวยเลยเฮ้ยมูอาวิยะซารักตะสะซาะซรักตะซาะซารักตะ صلاة ตะกไอนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานุรเราะฮีมวะ่านะตักบีรอิซากอฟัตตะวะอิซารอฟะตะโอ้มูอาวิยะท่านได้ขโมยการนมาดหรือความหมายคำว่าท่านได้ขโมยการนมาดนั้นหมายถึงว่าท่านละหมาดไม่สมบูรณ์นะครับ ความหมายมันคือว่าท่านละหมาดไม่สมบูรณ์หรือละหมาดของท่านนั้นบกพร่องชาวมฮาเยริงช้าซอรสก็ถามเลยว่าไอ้นบิสมิลลาอายัดบิสมิลลาอยู่ไหนเพราะไม่อ่านออกเสียงแล้วก็ไม่อ่านให้คนดีไอ้นักบีรและการตักบีรก่ายยกมือก่าวอัลลอฮฺบัสอยู่ไหนเมื่อท่านจะรู้กัว่าเมื่อท่านเหนื่อยขึ้นตอนโค้งก็ไม่ยกมือตักบีรก่าวว่าอัลลอฮฺบัสนะครับ แล้วตอนเงยข okay. ึ้นมาก็มายกมือตักบ็ดประกาศว่าอัลลอฮฺฮุสฺบัรฟาะซัลลาบฮิมซัลาตันอุคราะกาลัซาเลฟีฮัลเลซิอาบูอะลัยฮิก็จึงเป็นเหตุการนมาดของมุยะครั้งนี้เป็นเหตุทําให้ชาวอันซอรกับชาวมูฮัจรีนั้นตัหนิการนมาดของเขาซึ่งฮะดิษบวนี้บันทึกอยู่ในหนังสือกิตาบชาวฮุสซุนนะของอิหมามอัลบากรวีเล่มสามหน้าห้าสิบหกนี่ครับชาวฮุสซุนนะของอัลบากรวี แล้วก็บันทึกอยู่หนังสือมุสนัดของอิหม่ามชาฟีเล่มหนึ่งหน้า141ยสดะดิษที่138มุสนัดอัลอิมามุชชาฟีนะครับแล้วก็บันทึกในหนังสือซุนันอันบัยฮากีหรือเราเรียกซุนันอัลกุบรอเล่ม2หน้า500รฮะดิษที่2,508อัสซุนันอัลกุบรออัลบัยฮากีนะครับเราได้อะไรครับจากที่ผม,มนำเสนอผมต้องการจะบอกท่านผู้ชมว่า ในขณะที่ชาวมุฮายยรีและชาวอันซอรดโวยมุอาวิยะว่าท่านนมาดไม่สมบูรณ์ท่านได้ขโมยการนมาดมุอวิยะนั้นมีความอคติต่อท่านลีที่อ่านบิสมิลลาห์เสียงดังมุอวิยะจึงไม่อ่านบิสมิลลาห์เสียงดังมุอวิยารู้ว่าท่าน阿里อ่ะก่อนจะรู้กู้เงอนจากรู้กู้ก่อนจะสุยุทธนเงิจากสยุทธก่อนจะลุกขึ้นยิงจากรอคับที่สองนะครับเขาก็ยกมือตักบีดแล้วก็กล่าวว่าอล,ล่อยแบบเขาไม่ทําสิ่งน,นี้นะครับจนกระทั่งว่า ชาวโมฮเยรินชาวออนซอสจึงตำหนิเขาว่าซรอกต์ซอรลาตกท่านขโมยนามาตการท่านขโมยการนามาตของท่านหรือคือท่านทํานมาดไม่สมบูรณ์นมาดของท่านบกพร่องนะครับแน่นอนสุดขนาดเขามาที่นคราริณน,นะเขายังละหมาดแบบนี้ท้าทายชาวมมฮเยรินชาวออนซอสที่เป็นมัมุมทำละหมาดต,ตามหลักท่านอัลบีมุฮัมมัดสอลัยละวยฮิวะสัลัมมาจนวาระสุดท้ายของชีวิตและในขณะเดียวกัน เมื่อมีบันทึกในบุคอรีและมุสลิมนะครับว่าท่านอิมรอนบินฮุซอยจับมือมมตอร,ริฟและกล่าวว่าแล้วก็ซ่อลลาบินาตอนที่เขาทํานำมาต,ตามหลังท่านอลีแล้วก็ซ่อลลาบินาฮาซามิซซาซลาติมุฮัมมัดินขอยืนยันว่าอิหมามนำนำมาตคนนี้คือท่านอลีได้นำนำมาตพวกเราเหมือนการนมาตข,ของท่านเบบีมลลลุฮัมมัดสุลลัยวะอาลุสลัมผมยืงฝากให้ท่านผู้ชมคิดว่าตกลงเนะี่ย เมื่อการละหมาดคือสิ่งสําคัญที่สุดเป็นหนึ่งในเสาหลักที่ท่านอบีกล่าวบุญยันอิสลามุอาลาคอมสินอิสลามตั้งอยู่บนโครงสร้าง5ประการชาฮดาลาอิลอิลลัลโมฮัมมัดรอสูลุละละนะครับสิ่งแรกคือการกล่าวคาปฏิญาณชาฮดาลาอิลอิลลัลโมฮัมมัดรอสูลุละละสิ่งที่2คือการสวดลการละหมาดเลยแม้กระทั่งเสาหลักของละหมาดก็ถูกทาลายลงไปสร้างความสมบูรณ์แล้วก็ออกไปเป็นผู้นำละหมาดในขณะที่ท่านอะลีนั้นได้ทำละหมาดอย่างสมบูรณ์แบบ เมือที่ท่านอับดุลเบียมุฮัมมัดสุลลุลอยอารุสลัมได้สั่งมุสลิมทุกคนตั้งยุคของท่านว่าอะไรครับสั่งว่าซอลูกามารอไอตูมูนีอุซอลีพวกท่านจงละหมาดเหมือนที่เห็นฉันละหมาดซอฮาบะละหมาดกับท่านอาลีและเห็นว่าการละหมาดท่านอาลีเหมือนท่านอับดุลเบียแต่พอโมฮัยิริงชาวอันซอรทำละหมาดต,ตามหลมังโมยะบอกโวยเลยว่าซรอกตาสลาตักท่านขโมยละหมาดเลยคือละหมาดของท่านไม่สมบูรณ์ผมจึงฝากให้ท่านผู้ชม ได้คิดไต่ตองเองว่าตกลงท่านเนี่ยจะยึดแนวทางของผู้ที่ละหมาดเหมือนท่านอบีหรือไปยึดมันหัชของบันียะที่แม้กระตั้งทาละหมาดก็ยังทําไม่ถูกต้องจะด้วยความคิดของเขาด้วยจุดประสองค์อะไรของเราก็ตามผมไม่ครับขอเข้าไปวิจารณ์ครับขอวันี้ครับวัลลัมวะลัยกุมวะราะห์มะตุลลอฮ์วะบระกาตุ